ภาพยนตร์เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบสอง พรรษา พาไปชมสารคดีเรื่องชัยชนะบนแผ่นดินอีสาน พระราชกรณียกิจในการพลิกฟื้นแผ่นดินที่ทุรกันดารแร้นแค้นให้มีอาชีพสามารถต่อสู้กับความยากจน พึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน สร้างความภาคภูมิใจในความเป็นลูกอีสานรุ่นแล้วรุ่นเล่า ติดตามได้จากรายงานค่ะ
ที่เนี่ยนะ เป็นที่ที่ทั้งสองพระองค์ ทรงมอบความรัก ให้กับพวกเราชาวอีสานทุกคน
ความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของธงชัย เด็กหนุ่มลูกอีสาน บ้านหนองแคน ที่มีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนี้ สะท้อนผ่านภาพยนตร์สารคดีเฉลิมพระเกียรติ เรื่องชัยชนะบนแผ่นดินอีสาน ที่ทั้งสองพระองค์ทรงฟื้นฟูภูมิปัญญาท้องถิ่น พลิกฟื้นแผ่นดินทุรกันดารเป็นดินแดนแห่งความอุดมสมบูรณ์
ข้าตัดสินใจแล้ว ข้าจะขายนาผืนนี้ ข้าแก่แล้ว ไม่รู้จะเอาเรี่ยวแรงที่ไหนมาทำแล้ววะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะ เดี๋ยวเองก็ต้องแต่งงานไปกับนางหนูนั่นนะ
แต่ว่าพ่อ
เฮ้ย เองไม่ต้องคิดมากไปหรอก ข้าเข้าใจทุกอย่าง
อาชีพชาวนาที่พ่อของธงชัยและชาวหนองแคนใช้อย่างชีพกันมาหลายรุ่น แม้จะเป็นอาชีพที่เด็กสาวชาวกรุงอย่างพิมพ์ แฟนของธงชัยมองว่าลำบากยากแค้น จนทำให้ธงชัยต้องอพยพหนีไปทำงานในเมืองหลวง แต่ภาพที่พิมพ์ได้เห็นไม่เป็นเช่นที่เธอคิด ดินแดนอีสานในวันนี้เขียวขจีด้วยพืชพันธุ์ธัญญาหาร พร้อมด้วยระบบการชลประทานที่อำนวยต่อการเกษตร และความหวงแหนในแผ่นดินเกิดของลูกหลานอีสานทุกคน อันเกิดจากความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของทั้งสองพระองค์ ที่ทรงวางรากฐานการพัฒนาให้ชาวอีสานสามารถเอาชนะความยากจนแร้นแค้น และสามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน
ชัยชนะบนแผ่นดินอีสานก็ต้องเราจะเห็นนะครับว่าเมื่อเราพูดถึงความเป็นอีสานปุ๊บในอดีตคือความแร้งแค้นนะครับสามารถที่จะทำอะไรได้ยากมากนะครับแต่ว่าอุปสรรคต่างๆก็หายไปนะครับเพราะว่าทุกคนเนี่ยครับให้ความสนใจนะครับสนใจอะไรครับสนใจหลังจากที่สมเด็จพระนางเจ้าเนี่ยครับได้ลงไปในพื้นที่นะครับได้ไปปลุกฟื้นอาชีพนะครับทำให้ชาวบ้านเนี่ยครับเขาได้มีอาชีพได้มีงานทำ
ชัยชนะบนแผ่นดินอีสาน เป็นภาพยนตร์สารคดี เผยแพร่พระราชกรณียกิจสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในการทรงงานในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ นอกจากนั้นยังมีภาพยนตร์เฉลิมพระเกียรติอีกสามเรื่อง ได้แก่ ทศวรรษแรกของการทรงงาน เสียงจากแดนใต้ และด้วยรัก
อย่าขายที่นาผืนนี้เลยนะคะ ธงชัยกับพิมพ์จะช่วยกันดูแลที่นาผืนนี้เองค่ะ